ธีการเพิ่มบัญชีที่ 2 3 4เข้าไปในแอปพลิเคชัน K Plus นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันK Mobile Banking นะแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกสิกรเลยเพิ่งรู้ว่าการเปิดบัญชีสมัยนี้นะครับ ง่ายมากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าเราไม่ได้ถูกฟ้องล้มละลายนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องฝากเงินเข้าไปเลยแม้แต่แดงเดียวนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT Everytime ทางช่อง IT Everytime และ108 แชร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มบัญชีที่ 2 3 4เข้าไปในแอปพลิเคชัน K Plus นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันK Mobile Banking นะแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกสิกรนะครับ ธนาคารสีเขียวดูยอดเงิน <laughs> อ่ะก็หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็คือเป็นจังหวัดภูมิลำเนาของเราเนี่ยแหละนะ แล้วคราวนี้เราก็มีการแบบว่ารับเงินสดมาแล้วก็ ต้อง ก็มีการแบบว่าอยากจะ ล่าแต้มบัตรเครดิตเนาะเราก็เลย นำเงินสดที่ได้มานะครับ ไปเข้าบัญชีนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยบัญชีที่ เจ้าของธนาคารบัตรเครดิตของเราอ่ะเป็นธนาคารกรุงศรีนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่มี ตู้ของธนาคารกรุงศรีไม่ต้องถามหาสาขานะ <laughs> สาขายังไม่มีนะครับ มันมีแต่ออมสินเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ซีเรียสนะครับ เนื่องจากว่าสมัยนี้ก็คือได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำรายการด้วยตัวเราเองผ่าน mobile banking ต่างๆนะครับซึ่งเราก็เลย เปิดเป็นออมสินนะครับอ่ะก็ enjoy ก็ <laughs> ชีวิตก็ดีขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เวลามีเงินสดก็เอาไปหยอดตู้นะเราใช้เครื่อง CDM ใช่ป่ะ หยอดตู้ของธนาคารออมสินอะไรเงี้ยแล้วก็โอนเข้าแบงก์ ใช้แอป MyMo เนาะก็คือแอป Mobile Banking ของธนาคารออมสินอะไรเงี้ยโอนเข้า แอปของกรุงศรีอ่ะมันชื่ออะไรนะ นั่นแหละช่างมันเถอะนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แอปของกรุงศรีนะครับ จ่ายบัตรเครดิตอีกทีหนึ่งดูความพยายามในการที่จะแบบว่าล่าแต้มบัตรเครดิตนะครับ แล้วคราวนี้ ธนาคารออมสินเนี่ยเอาจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างไกลจากบ้านเรา นิดหนึ่งนะครับ มันไกลมากกว่าตู้ CDM ของธนาคารกสิกรไทยนะฮะซึ่งมีให้บริการใน Big C นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรากว่านะ <laughs> เราก็เลยตัดสินใจไปเปิดบัญชีอีกหนึ่งบัญชีนะครับ เมื่อวานที่ ในพื้นที่การให้บริการเดียวกันนะ คือมันไม่ใช่สาขาที่ใกล้บ้านเราที่สุดซึ่งก็คือสาขาอำเภอเดชอุดมแต่ก่อนนะที่อำเภอน้ำยืนของเราเนี่ยมีสาขาของธนาคารกสิกรด้วยนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้โดนยุบไปแล้วอุ้ยดูดิคือแบบ ไม่รู้ว่าเขาประเมินความเสี่ยงความคุ้มแล้วมันไม่คุ้มค่าที่จะมาจ้างพนักงานอะไรหรือยังไงนะครับเขาก็เลยแบบว่ายุบสาขานะ <laughs> ก็เหลือใกล้สุดนะฮะก็คือที่อำเภอเดชอุดมนะซึ่งก็อยู่ติดกันนี่แหละห่างกันประมาณ50กิโลนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดที่เดชนะเพราะว่าเราไปทำธุระที่เซ็นทรัลอุบลนะครับเมื่อวานนะเราก็เลยเปิดบัญชีซะเลยนะครับซึ่งก็เลยเพิ่งรู้ว่าการเปิดบัญชีสมัยนี้นะครับง่ายมากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าเราไม่ได้ถูกฟ้องล้มละลายนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องฝากเงินเข้าไปเลยแม้แต่แดงเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำบัตร ATM เนี่ยเพราะว่าเราใช้แบบว่าโอนจ่ายอะไรเนี่ยเราก็คือใช้ตัวนี้ใช่ไหม ใช้แอปอยู่แล้วนะครับ เวลาถอนรวมทั้งถอนนะถอนเงินผ่านตู้ ATM ผ่านแอปพลิเคชันและไปรับเงินที่ตู้ ATM อ่ะโดยไม่ใช้บัตรอ่ะ โดยไม่ใช้บัตร ATM อ่ะมันก็สามารถทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าเปิดบัญชีแบบชิลๆฟรีๆเลยอะไรนะฮะเราก็แต่ว่าเราก็ถามเจ้าหน้าที่นะว่าเอ๊ะครับ การเปิดบัญชีเยอะๆเนี่ยมันมีความเสี่ยง มันมีข้อเสียอะไรหรือเปล่านะครับ เขาก็บอกว่า ก็อาจจะถูกทางภาครัฐตรวจสอบนะคะว่าแบบฟอกเงินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ซึ่งของเราอ่ะมันไม่ฟอกเงินหรอก <laughs> เต็มที่ฝากเงินทีนึงก็10,000นะครับฝากแล้วเอาออกปุ๊บอะไรเงี้ยนะพอฝากแล้วก็โอนไปที่แอป ของธนาคารกรุงศรีแล้วก็จ่ายบัตรเครดิตอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะ คือแบบเวลาลูกค้าเขาจ่ายเงินสดเราอย่างเงี้ยเราก็ชอบที่จะเอาเงินสดนั้นน่ะไปหยอด ไปจ่ายบัตรเครดิตนะครับ มัน ไม่อธิบายแล้วนะ <laughs> ว่าจ่ายไปยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลย จะแบบว่าค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเลขที่บัญชีนะเป็นอันตรายหรือเปล่าไม่อันตรายเนาะก็คือท่านใดที่แบบว่า <laughs> อยากสนับสนุนนะฮะรู้สึกว่าเอ้ย คลิปนี้ช่องนี้มันเป็นประโยชน์จังอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถโอนมาได้นะ104เพิ่งเปิดดูเหมือนกันนะเนี่ย1048041236 1048041236นะฮะอ่ะประมาณนี้นะโอเคเข้าเรื่องสักทีนะครับก็คือการเพิ่มบัญชีเข้าไปใน แอปพลิเคชัน K plus นะครับ เพิ่มบัญชีเข้าไปนะก็ มันจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อผ่านหลังจากเปิดบัญชีแล้ว1วันนะครับไม่แน่ใจว่าต้องเป็นแบบ24ชั่วโมงหรือเปล่านะครับหรือว่ารอแค่เขาดึงข้อมูลประมาณตอนแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยนะตอนที่แบบคนใช้แอปเยอะน้อยๆนะครับเนี่ยเข้ามาหน้าแรกปุ๊บใช่ไหมหลังจากที่แบบว่าสแกนหน้าใส่รหัสผ่านอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็สไลด์ไปด้านซ้ายนะฮะเจอเครื่องหมายบวกปุ๊บกดบวก คือมันง่ายมากอ่ะ ง่ายจนแบบทำคลิปทำไมก่อน <laughs> แล้วก็กดยินยอมนะครับมันก็จะบอกอะไรเนี่ยกรุณาตรวจสอบว่าคุณไม่อยู่ในบริเวณที่แสงสว่างหรือมืดจนเกินไปหรือไม่มีบุคคลอื่นในกรอบระหว่างสแกนอ่ะมันจะให้สแกนหน้าคือเมื่อวานเราพยายามที่จะทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วมันไม่ผ่านเนาะเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะให้เราแบบสแกนหน้าแล้วก็สแกนนะครับ เดี๋ยวนะขอเลื่อนกล้องนิดนึง โอเคได้ละ ขยับมา ไม่ใช่เลื่อนกล้องเลื่อนมือถือโอเคอันนี้คือเลขที่บัญชี นะครับมันจะใบ้มาให้นิดนึง แล้วก็ถัดไป แสดงว่ามันเป็นความลับเหรอเขาพยายามที่จะแบบ ใส่ตัว XX มาอะไรเงี้ยนะครับ ยอดคงเหลือ ล่าสุดในสมุดบัญชีเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับอันนี้คือเขาจะเช็คว่าเฮ้ย แอปของเราเนี่ยตอนนี้เข้าถึงโดยตัวเราเองนะไม่ใช่แบบว่าบุคคลอื่นมาแอบแฝงมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาแอบแฝงมาสวมรอย ก็คือ0 บาทครับ แล้วก็ ค่าเริ่มต้นบัญชีของฉันอันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเป็น ใจสุวรรณ ธานี กสิกร อุบล ใช่ไหมเนี่ยมันเรียงจากเล็กไปใหญ่ไหมเนี่ยมันต้องใจสุวรรณกสิกรอุบลเนาะ สุวรรณ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับก็กดยืนยัน เพิ่มบัญชีเรียบร้อยนะครับ ทำไมไม่เห็นล่ะ ไหนล่ะทำไมมันไม่มา เดี๋ยวนะมันอาจจะต้องแบบ restart ตัวแอปพลิเคชันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันต้องมานะจริงๆแล้วอะ มาแล้วนะครับต้อง restart กันนิดหนึ่งเนาะโอเคครับผมก็จบลงด้วยประการฉะนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีการหยอดเงินเข้าไปในตู้รับฝากเงินอัตโนมัติของธนาคารกสิกรละกันนะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ล่าสุดที่ทำคลิปเกี่ยวกับการฝากเงินผ่านตู้รับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่าตู้ CDM นะของธนาคารออมสินนะครับก็มีคนดูไปเยอะอยู่เหมือนกันเนาะโอเคอ่ะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe ครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ